ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม ครับพี่น้องอยู่กับช่อง YouTube นะครับนายเท่ DIY นะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาชมนะครับสวนข้าวโพด ตัวนี้ก็เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ อายุประมาณ2เดือนกว่าๆครับ ปลูกในร่องยางเล็ก นี่ครับเป็นต้นยางเล็ก เป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับ ตัวนี้ก็ปลูกง่ายอยู่ พามาแกะดูเม็ดหน่อยนะครับ ไม่ได้บำรุงอะไรมากนะครับสำหรับแปลงนี้ นี่ครับฝัก เม็ดเต็มนะครับ ก็จะรอให้แห้ง ดีนะครับ อีกสักประมาณ1เดือน ประมาณนี้ครับก็จะเก็บเกี่ยวครับผม วิธีเก็บเกี่ยวก็จะใช้เหล็กนะครับเสียบลงไปด้านข้าง แล้วก็ลอกเปลือกออก ลอกเปลือกออกแล้วก็หักเอาแกนมันครับ หักเอาแกนมัน หักเอาฟักมันข้างในครับ แล้วก็นำไปขายครับ เสริมรายได้ให้กับครอบครัวนะครับผม หน้าที่ก็ประมาณ9ไร่นะครับ ปลูกในร่องยางเล็ก นี่ครับเป็นต้นยางพารานะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ดายหญ้านะครับเป็นมันจะรกหน่อย ไม่ได้คุมหญ้าอะไรมากมายครับสำหรับแปลงนี้ ไม่ได้คุมหญ้าครับ ครับต้นยาง กำลังขึ้นครับ ก็จะมีฝักใหญ่ฝักเล็กนะครับแกมกัน ระยะห่างของร่องก็40 เซนครับประมาณนี้ ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ เนื้อที่ 8-9 ไร่นี่แหละประมาณนี้ครับ ว่าจะทำเงินได้ เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกคลิปนะครับ ตอนเก็บเกี่ยว ยาวไปถึงโน่นครับ ฝั่งนี้ก็ยาวไปโน่นครับ 8-9 ไร่ครับประมาณนี้ ก็สวยในระดับปานกลางนะครับ หญ้าก็จะมี ขึ้นมาบ้างครับเพราะว่าไม่ได้คุมนะครับเนี่ย ไม่ได้ฉีดคุมครับ ถ้าฉีดคุมหญ้าก็จะสะอาดกว่านี้นะครับ ปลูกในร่องยางพารา ในที่ยางพาราก็จะกินไปประมาณ1แถวนะครับ1แถวข้าวโพด ครับประมาณนี้ครับ แถวนี้ก็จะสะอาดหน่อยครับ ใช้เป็นรถนะครับปั่นร่อง พรวนดินนะครับ พรวนครั้งเดียวครับผม ระยะห่างต้นนะครับก็ประมาณ20เซนนะครับ ระยะห่างของต้น เป็นเครื่องหยอดครับ ที่เขาทำขายนะครับเป็นแบบเข็นหยอดนะครับ อันนี้น่าจะตัดหญ้าออกไปแล้วครับ ก็จะดูสะอาดขึ้นนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดูครับ นะ ตัดหญ้าออกก็สะอาดครับ นี่นะครับผม พวกหนอนพวกเพลี้ยก็ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ แค่นี้ไม่ค่อยหนัก โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับ ต้นทุนแล้วก็กำไรนะครับ จะเหลือที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคนะครับฝากกดติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ